ตอนนี้เราถึงช่องแคบนะคะ แคบมาก ดูผู้ชายคนนั้นเดเดินไปก่อนละ เรากำลังมุดไป มุดไปถ้ำ นี่เขาเขียนว่าอะไร อ๋อ อ่านไม่ออก ระวังสะพานลื่นนะคะ หน้าฝน เซฮัลโหลด้วย ว้าว บ๊ายบาย